ประเด็นเรื่องของใน Twitter นะครับ วันนี้เนี่ยเขามีแฮชแท็กที่ติดเทรนด์อันดับหนึ่งคือแฮชแท็กแบนไอดอลคนไทยในเกาหลีคุณผู้ชม
อืม
สืบสาวราวความมาที่มาที่ไปมันคืออะไร มันก็มาจากกระแสเยาวชนที่ลุกฮือทางการเมืองในเมืองไทยนี่แหละ ซึ่งกระแสใน Twitter เนี่ยทุกวันเลยนะก็จะมีแฮชแท็กใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ ย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีดารากลุ่มหนึ่งนะออกมา คือตอนนั้นเนี่ยเขามีกระแส call out
ใช
call out คือ่ การเรียกเรียกร้องว่าให้ดาราเนี่ยออกมาพูดสิ เรื่องการเมืองเนี่ยตอนนี้บรรดานักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาแสดงสัญลักษณ์แสดงจุดยืนกันหมดแล้ว นักเรียนเนี่ยก็ชู สาม นิ้วนะครับผูกโบขาวในโรงเรียนเพื่อที่จะบอกว่าจุดยืนของฉันเนี่ยต่อต้านรัฐบาลชุดนี้ เขาก็ไปเรียกดาราในไทยออกมาก่อนชุดแรกนะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีทั้งมาริยานะครับ มีทั้งดารานาดาว
อืม
นะเจมี่เจมส์นะครับ บี เอ็น เค ก็มีน้องฝ้ายน้องเจนนิสออกมาแสดงความเห็นทางการเมืองและ หนัก
Image Image นี่ออกตลอด
น้อง Image เนี่ยโอ้โหออกมาตลอดเลย
ค่ะ
คือดาราในไทยเนี่ยจะหนักจะเบาคือเลเวลของการออกมาเรียกร้องเนี่ยก็ต่างกันไป แต่ส่วนมากก็จะอยู่ในระดับที่ว่าเออปกป้องสิทธิมนุษยชน ปกป้องสิทธิในการนำเสนอความคิดเห็นนะวันนี้เนี่ยที่เป็นประเด็นเนี่ยก็คือแบนไอดอลคนไทยในเกาหลี ต้องอธิบายก่อนว่าไอดอลคนไทยในเกาหลีเนี่ยมีหลายคนนะครับอย่างเช่นลิซ่า BLACKPINK แบมแบมนิชคุณนะครับ Ten NCT ซึ่งวันนี้เนี่ยแฮชแท็กที่ติดเทรนด์ขึ้นมาก็คือแบนไอดอลคนไทยในเกาหลีเนี่ยเขาก็ติดแล้วก็มีการแท็กไปที่บรรดานักร้องดังเหล่านี้ที่อยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ สาเหตุเนี่ยกลุ่มที่เขาติดแฮชแท็กก็มองนะครับว่า ไอดอลเหล่านี้เนี่ยทรงพลังมากในต่างประเทศนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยก็เป็นคนดังแฟนคลับเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปมีชื่อเสียงโด่งดังในต่างประเทศแล้วเนี่ยก็น่าที่จะออกมาแสดงความเห็นทางการเมืองนะ เดี๋ยวลองอ่านให้ฟังแล้วกันว่าในทวีตเขาว่ากันยังไงบ้างนะครับ อันนี้เอาเฉพาะอันที่คนรีทวีตเยอะๆเลยนะครับ อย่างเช่นคนนึงเนี่ยบอก I love you ค่ะ but I don't like the way you act ก็คือว่า
อืม
ก็รักนะ คือคนที่ออกมาออกมาแบนเนี่ย ส่วนใหญ่ต้องบอกว่า
เป็นแฟนคลับแหละ
เป็นแฟนคลับนะ เท่าที่อ่านดูนะครับ
อืม
อันนี้เราไม่รู้จะไปตรวจสอบยังไงจริงๆนะ
ค่ะ
แต่ว่าที่เขาออกมาบอกว่าส่วนมากก็เป็นแฟนคลับแหละ อยากให้ ดาราศิลปินที่ตนเองรักเนี่ยออกมาช่วยกันปกป้องการเมืองไทยนะ คนนี้ก็บอกว่า I love you ค่ะ but I don't like the way you act ก็คือว่ารักแหละ แต่ว่าไม่ชอบวิธีการที่เธอแสดงออกเลยนะครับ อีกคนนึงก็บอก sorry but I have to ban idol คนไทยในเกาหลี ก็คือว่าขอโทษจริงๆ แต่มันจำเป็นจริงๆ ที่จะต้องแบนไอดอลคนไทยในเกาหลีนะครับ มีอีกคนนึงบอก damn it start now we waiting for you guys so long and I think you should say something but you don't นะครับ ก็คือว่ารอมานานแล้วว่าจะให้แบมแบมให้ลิซ่าเนี่ยออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเมืองบ้าง แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยสักทีหนึ่งเนี่ยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกนะครับว่า is a selfish worldview to project your opinion onto others with the implication that you hold the moral high ground unless they conform. Cancel culture is just another word of public bullying. อันนี้คือเป็นฝั่งที่อยู่ตรงข้ามและฝั่งที่ตอนนี้คือมันมีสองแฮชแท็กแข่งกันมา
ค่ะ
ฝั่งที่ออกมาเรียกร้องให้แบมแบมลิซ่าออกมาพูดเนี่ยก็คือติดแฮชแท็กแบนคนไทยในเกาหลี แต่ว่าฝั่งที่บอกว่าเฮ้ยมันเกินไปแล้วหรือเปล่า คือนักร้องศิลปินเหล่านี้เนี่ยเขาก็อยู่ในกฎอยู่ในสังกัด เขาจะพูดจะทำอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีเสรีภาพแบบที่ตัวเองอยากที่จะทำได้
อืม
อย่างตอนนี้ล่าสุดเลยก็คือแฮชแท็กแบมแบมตอนนี้ก็ติดเทรนด์อยู่ ส่วนมากคนที่ติดแฮชแท็กนี้ก็มาให้กำลังใจบอกไม่เป็นไรนะ ต่อให้มีคนมาเรียกร้องบอกให้พูดเรื่องการเมือง แล้วก็คนเริ่มแบนเนี่ยแต่ฝั่งแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำเขาก็ยังให้กำลังใจอยู่ คือแฮชแท็กนี้ต้องบอกว่าเสียงแตกหน่อย
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นเป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ซึ่งตามหลักของฝั่งของกลุ่มที่มองว่าอย่าไปลุกล้ำเขามากเลยเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยมันลิดรอนสิทธิของเหล่าไอดอลมากเกินไปหรือเปล่า คือการกดดันอย่างหนักแบบนี้เนี่ยไอดอลหลายรายเนี่ยเขาก็มีสังกัดนะครับ มีกฎระเบียบที่จะออกมาพูดเรื่องอะไรเหล่านี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศใหม่การภาษาการเมืองเนี่ยเขาบอกว่าพยายามดันเพดาน พยายามหาหน้าน้ำใหม่ๆ ในการที่จะแสดงความเห็นในด้านการเมือง เขาก็อยากเห็นภาพที่จะให้ไอดอลเหล่านี้เนี่ยมาแสดงความเห็นเรื่องการเมืองสักทีหนึ่ง
ค่ะ
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ